หนุ่มรับใช้ที่รัก EP 2 นิยายเรื่องนี้เป็นนิยาย BL ชายรักชายผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ เซนเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่ว่าใครจะทำอะไรไม่ดีต่อเขา เขาก็ยังคงทำดีต่ออีกฝ่าย กระทั่งตนเองมาเป็นคนรับใช้ เขาก็ยังคงคิดว่าไม่ต้องลำบากครอบครัว อยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้ก็ดี อย่างน้อยมีข้าวสามมื้อ ที่นอนอุ่นๆ รวมทั้งเสื้อผ้าสวมใส่ ไม่ต้องลำบากลำบนเหมือนแต่ก่อน ที่อาหารก็ไม่เพียงพอ เสื้อผ้าทั้งหมดของเขา ล้วนเป็นของเก่าจากลูกชายของแม่เลี้ยง ถึงแม้เจ้านายอารมณ์แปรปรวนไปบ้าง แต่โดยรวมถือว่าดีกับตนมาก เอริกเหลือบตามองเซน เจ้าผอมแบบนี้คิดว่าดูแลข้าไหวเหรอ เซนตบอกของตนเองอย่างแรง คุณชายเอริกอย่ากังวล ถึงข้าจะผอม แต่ข้าก็มีความอดทนสูง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เอริกมองรอยยิ้มไร้ความกังวลบนใบหน้าของอีกฝ่าย หากข้าไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เจ้ายังจะยิ้มด้วยใบหน้าไร้เดียงสาได้อีกไหม คำพูดหลุดปากออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจของเอริก ส่งผลให้เซนทำหน้าง้ำ คุณชายเอริก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะอยู่ข้างคุณชายตลอดไป มุมปากเอริกอย่างเป็นรอยยิ้มบนใบหน้างดงาม เซน ข้าคงต้องคิดหนักที่มีคนรับใช้อย่างเจ้ามาคอยดูแล เอริกสงสัยว่าภายในใจของเซน สาวใช้เบต้าคนก่อนที่อยู่กับเขาก็คิดอยากจะฮุบสมบัติของเขา ไม่ก็หลงไหลในรูปลักษณ์ของเขา เซนแค่คิดอยากจะดูแลเขาในฐานะคนรับใช้ไปตลอดชีวิตจริงๆเหรอ การดูแลคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอย่างตนเองดีจริงแล้วหรือ เมื่อคิดถึงตอนเซนขอบคุณหมอ ท่าทางดีใจจนออกนอกหน้าไม่สำนึกบุญคุณที่เขาเรียกพ่อบ้านให้ตามหมอมารักษาให้แท้ๆ สีหน้าของเอริกแปรเปลี่ยนราวกับถูกใครแย่งของตนเองไป คุณชายเอริกเป็นอะไรหรือเปล่าครับ สีหน้าของคุณชายดูไม่ค่อยดีเลย ข้าไปตามหมอให้ดีไหม ไม่ต้อง หากเจ้ายังกล้าพูดถึงหมออีกครั้ง ข้าจะให้พ่อบ้านไล่เจ้าออกจากคฤหาสน์ ข้าไม่กล้าแล้วคุณชายเอริก หากท่านอาการไม่ค่อยดี ข้าคงถูกพ่อบ้านดุเอา ระหว่างข้ากับพ่อบ้าน เจ้าควรที่จะกลัวข้าซะมากกว่า แน่นอนครับ ข้าต้องกลัวคุณชายเอริก หากไม่มีคุณชาย ข้าคงได้ถูกโยนออกไปจากคฤหาสน์หลังนี้อย่างแน่ เพราะฉะนั้น คุณชายควรอยู่เป็นร่มไม้ใหญ่ ให้ข้าไปอีกนานๆ ถึงแม้ภายในใจของเอริก รู้สึกฟังแล้วแหม่งๆ แต่เห็นแก่อีกฝ่ายให้ความสำคัญกับตนเอง จึงยอมปล่อยผ่าน เซนลูบอกของตนพร้อมกับผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก เอริกไม่อยากจะคิดเลย เพียงแค่คนรับใช้ของตนไปอยู่กับเจ้านายใหม่ เขาก็รู้สึกปวดหัวใจจี๊ดขึ้นมาซะแล้ว แต่ก็ไม่พูดอะไรต่อ เพราะถ้าพูดต่อกลายเป็นว่าเขาให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายมากเกินไป อีกอย่างเขาเองก็ห้ามไม่ได้ หากต้องตายจริงๆ คงทำได้เพียงหวังว่าเซนจะอยู่ดูแลเขาจนวินาทีสุดท้าย นี่เป็นครั้งแรกที่เอริกคาดหวังจากใครสักคนหนึ่ง ตั้งแต่เซนมาเป็นคนดูแลข้างกายเอริก พ่อบ้านต้องปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ ให้ชินกับการรับมือของเซน เริ่มจากตอนเช้า เอริกยอมดื่มยา แต่โดยดี ไม่เททิ้งเหมือนแต่ก่อน อาการไอดูทุเลาลง คิดไม่ถึงเด็กวัยเดียวกันสามารถดูแลกันได้ดีกว่าที่คิด หากเป็นเช่นนี้ ก็มีโอกาสที่คุณชายเอริกอาจได้รับการรักษาในขั้นตอนต่อไป เมื่อเทียบกับที่ผ่านมา โอกาสในการรักษามีเพียงน้อยนิด ส่วนหนึ่งนั้นมาจากคุณชายเอริก ไม่เคยให้ความร่วมมือในการรักษา ด้วยเหตุนี้ พ่อบ้านอย่างเขา จึงต้องคอยหาสาวใช้มาคอยดูแลคุณชายเอริกคนแล้วคนเล่ากระทั่งพระเจ้า ทรงเมตตา ส่งเด็กรับใช้ที่ดูเหมือนจะทึ่มไปหน่อย แต่ก็รับมือกับคุณชายเอริกได้เป็นอย่างดีเกินคาด ตอนนี้พ่อบ้านอย่างเขาสามารถปล่อยวางเรื่องคุณชายเอริกได้ เมื่อเทียบกับที่ผ่านมา คุณชายควรออกไปเดินเล่นที่สวนมากกว่า มาเก็บตัวอยู่ภายในห้อง เจ้าจะมากไปแล้วนะ นี่ถึงกับขนาดบังคับให้ข้าออกจากห้องนี้ ที่จริงแล้ว เจ้าก็คงเบื่อที่จะอยู่ในห้องอุดอู้อย่างนี้ซะมากกว่า แล้วหาข้ออ้างเพื่อจะออกไปเดินเล่น คุณชายไม่อยากออกไปลองสูดอากาศยามเช้าบ้างหรือครับ ช่วงนี้อากาศเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนเช่นกับในห้องนี้ ที่สำคัญข้าได้ยินว่า หากเท้าที่เปลือยเปล่าได้สัมผัสกับพื้นหญ้าในตอนเช้า นั่นจะช่วยทำให้ท่านผ่อนคลายได้ดี โอกาสที่จะได้เห็นคุณชายเอริกออกมาจากห้องของตนเองนั้นเป็นไปได้ยากยิ่ง เพราะไม่มีใครสามารถทำได้ ด้วยเหตุนี้ทุกคนต่างตกตะลึงพึงเพริด เมื่อเห็นคนที่เดินเล่นในสวนด้วยเท้าเปล่าคือคุณชายเอริกที่แสนจะเอาใจยาก ถึงแม้ใบหน้านั้นยังคงขาวซีด แต่ปรากฏรอยยิ้มกว้าง บรรดาเหล่าสาวใช้พากันขยี้ตา ไม่เชื่อคุณชายเจ้าอารมณ์วางตัวผ่อนคลาย ราวกับเป็นคนละคน แสงแดดเริ่มสาดส่องแรงจ้าลงมาทำให้เอริกมีเหงื่อผุดพายขึ้นบนใบหน้าขาว ทันใดนั้นเซนก็ซับเหงื่อให้อีกฝ่ายโดยไม่คิดมาก คุณชายเอริกเหนื่อยหรือเปล่า เอริกยิ้มพร้อมส่ายหัวเบาๆ ที่จริงก็เหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็เพราะมีเจ้าคอยดูแลอยู่ข้างๆ แบบนี้ความรู้สึกดีไม่น้อย คุณชายเอริกอย่าหักโหมเลย ยังไงพวกเราสองคนก็ออกมาเดินเล่นที่สวนนี้ทุกวันอยู่แล้ว ถ้าคุณชายชอบ ตกลง ข้าจะไม่ฝืนสังขารทนให้เจ้าต้องลำบากใจ เอริกทำตามเซนบอกอย่างว่าง่าย ยอมกลับห้องของตนเองไปพักผ่อนแต่โดยดี ขอบใจนะเซน ที่จริงเซนก็ดีใจเหมือนกันที่ได้คอยอยู่เคียงข้างคุณชายเอริก เสน่ห์ของเอริกดึงดูดสายตาของสาวใช้ที่เดินผ่านเข้ามาในสวน สาวๆพวกนี้เป็นเหล่าเบต้าที่ได้รับการอบรมเป็นอย่างดี แต่เพราะสิ่งยั่วเย้าตรงหน้าทำให้พวกเธอเก็บอารมณ์ของตนเองไม่อยู่ จากนั้นเริ่มมีเสียงซุบซิบ ไม่รู้เด็กโอเมก้าคนนั้นมีดีอะไร คุณชายถึงได้โปรดปราน ทั้งที่คนก่อนๆต่างถูกไล่ออกภายในไม่กี่วัน นั่นสิ อย่าว่างั้นงี้เลยนะ คนแบบนั้นอย่างมากก็แค่เครื่องมือผลิตทายาทซะมากกว่า ฉันเคยได้ยินพ่อบ้านกับมาดามคุยกัน ถึงเรื่องผู้สืบทอดตระกูลล่ะ เหล่าสาวใช้ต่างกู่กันออกความคิดเห็น ทั้งอยากรู้และซ้ำเติมเซนด้วยความอิจฉา หลายปีมานี้พวกเธอหวัง ว่าสามารถก้าวผ่านฐานะสาวใช้ ขึ้นเป็นนายหญิงอย่างรวดเร็ว หากแต่ทุกคนที่ลองปีนป่ายขึ้นเตียงของคุณชายเอริก สุดท้ายถูกไล่ออกจากคฤหาสน์แทนซะอย่างนั้น สัญชาตญาณของเหล่าเบต้าบ่งบอกว่า พวกเธอไม่มีทางยินยอมให้โอเมก้าชั้นต่ำอยู่เหนือกว่าพวกเธออย่างแน่นอน ฉันคิดวิธีออกแล้ว หนึ่งในสาวใช้เบต้ายิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกายแวววาว คิดว่าพ่อบ้านจะเชื่องั้นเหรอ ใครบอกล่ะ ว่าฉันจะเล่าให้พ่อบ้านฟัง ดูก็รู้พ่อบ้านเอ็นดูเด็กโอเมก้านั่น ออกนอกหน้านอกตาขนาดไหน นั่นสิ บอกเดี๋ยวก็เป็นพวกเราที่ซวยแทน พวกเธอเตรียมตัวที่จะให้เซนออกไปจากคฤหาสน์หลังนี้ เหล่าสาวใช้เบต้าค่อยๆรวมตัวกัน แล้วเดินไปห้องโถง พวกเธอขุดคุยเรื่องพฤติกรรมต่างๆที่เฝ้ามองดูคุณชายเอริกกับเซนที่สนิทสนมเกินกว่า เจ้านายและคนใช้ แถมยังสุมไฟอย่างเหมาะสม อัลฟากับโอเมก้าจะรักกันได้ยังไง ก็แค่คนใช้ชั้นต่ำ คิดจะมาเป็นนายหญิงคฤหาสน์หลังนี้ คงต้องผ่านฉันให้ได้ก่อน เสนอตัวมาเทียบ พวกสาวใช้เบต้าต่างก็สบตากัน ยิ้มยิ้มในที่สุดก็โล่งอก ได้เสียที ไปกันเถอะ ฉันต้องไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง พวกสาวใช้ยิ้มแย้มแล้วเดินตามหลังมาดามไป ห้องพักของคุณชายเอริก ระหว่างทางที่เดินผ่านสวน มาดามแทบไม่เชื่อสายตาของตนเอง สายตาลุ่มลึกเป็นประกายแบบนั้นของลูกชายตัวเอง มือของมาดามกำแน่นอย่างลืมตัว ขณะมองท่าทีที่เต็มไปด้วยความสุข ทั้งที่เธอวางใจให้พ่อบ้านจัดการเรื่องราวต่างๆแท้ๆ แต่ไม่รู้ทำไมในใจกลับรู้สึกขมขื่น เธอไม่มีทางรับโอเมก้าเป็นลูกสะใภ้ของตัวเอง ทีแรกมาดามตั้งใจจะมองทั้งคู่อยู่ห่างๆแล้วจากไป แต่ เอริกจับมือเซนไว้แล้วใบหน้าแดงซ่าน น่าแปลกทุกครั้งที่ข้าใกล้ชิดกับเซน หัวใจของข้าเต้นรัว แต่ปกติ ไม่เห็นจะเป็นแบบนี้ พวกเจ้าทำอะไรกัน มาดามมองมือใหญ่ ที่เกาะกุมมือของคนใช้ไม่ยอมปล่อย หัวใจของเธอแทบตกกระดอนลงบนพื้นหญ้า เอริก ลูกปล่อยมือคนใช้ชั้นต่ำก่อนดีกว่าไหม นี่ลูกชายอยากให้ผู้เป็นแม่อย่างเธอตายเร็วอย่างนั้นหรือ ถึงได้ไม่ยอมปล่อยมือสกปรกนั่น ลูกรู้สึกไม่ค่อยดี เลยจับมือเขาไว้ ในเมื่อลูกรู้สึกไม่ดี แม่จะให้สาวใช้ช่วยพยุงลูกแทนแล้วกัน เอริกส่ายหน้า เขารู้ว่าแม่กำลังคิดอะไรอยู่ เซนเหลือบสายตา มองหน้าเอริก คุณชายบีบมือเขาไม่ยอมปล่อย กระทั่งผมอยากสะบัดมือทิ้งด้วยความเจ็บ แต่ก็กลัวคุณชายโกรธ ครั้งมองใบหน้าที่เปลี่ยนเป็นสีแดงจากความโกรธของมาดาม ผมควรจะเลือกทางไหนดี ผมได้แต่กลืนน้ำลายเหนียวลงคออย่างยากลำบาก นี่ลูกคิดจะแข็งข้อกับแม่อย่างนั้นเหรอ โอเมก้าชั้นต่ำ ล้างสมองลูกแล้วใช่ไหม ลูกถึงได้แข็งข้อกับแม่แบบนี้ มาดามกล่าวพร้อมน้ำตาอาบใบหน้า แม้เธอรู้ดี ว่าส่วนใหญ่ลูกชายของตนเอาแต่ใจ เธอมักจะปล่อยผ่านไม่ได้ทำอะไรก็เถอะ เสียงร้องไห้คร่ำครวญ ราวกับใจจะขาดของมาดาม ฟังแล้วดูหดหู่ใจ ใบหน้าหล่อเหลา กับไร้ความรู้สึกอย่างสิ้นเชิง มาดามร้องไห้อยู่นานสองนาน ลูกชายสุดที่รัก กลับจ้องเธออย่างเย็นชา คุณชายเอริก หุบปากของเจ้าซะเซน เจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น เอริกถอนหายใจ เขาไม่ชอบวิธีการคร่ำครวญของแม่ตนเองเลย ทุกครั้ง ที่แม่ต้องการให้เขาทำตามความต้องการ มักจะใช้วิธีนี้เสมอ จนเอริกรู้สึกเฉยชา กับน้ำตาจอมปลอม มาดามกังวลใจมากเกินไป คงเพราะพวกสาวใช้ปากยื่นปากยาว ท่านไม่ต้องกังวล ข้าจะให้พ่อบ้านจัดการ เปลี่ยนสาวใช้ให้ท่าน มาดามนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ ทุกครั้งที่เอริกโกรธ มักจะเรียกเธอว่ามาดามตลอด นั่นคือการเตือนให้รู้ ว่าเขาไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับเรื่องส่วนตัว มาดามหน้ามุ่ย มองเด็กชายสองคนด้วยความกังวล ไม่ว่ายังไง เธอก็ต้องกำจัดเด็กรับใช้โอเมก้าคนนี้ สายตาเป็นประกายแวววาว ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อที่จ้องมองเซน บ่งบอกให้เอริกรู้ ว่าแม่ของเขาไม่มีทางปล่อยเซนไปง่ายๆอย่างแน่นอน แต่เพื่อให้เซน ได้อยู่ต่อภายในคฤหาสน์หลังนี้ และคอยดูแลตนเองแต่เพียงผู้เดียว คงมีไม่กี่วิธี ที่จะช่วยเหลืออีกฝ่าย ทว่าเอริกยังไม่รู้เลย ว่าเซนคิดยังไงกับตนเอง หากไม่ใช่ฐานะ เจ้านายกับคนรับใช้แล้วแล้วก็ โปรดติดตามตอนต่อไป